สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภ พบกับการดูดวงประจำเดือนเมษายน 2564 นะ ชาวราศีพฤษภคือเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ 14 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะหรือเป็นผู้ที่นำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาผูกดวงวางลัคนาแล้วได้เป็นลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินกลางธาตุราศีนี้มีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือวัวตัวผู้นะแล้วก็ เป็นราศีของ นักสะสม เนื่องจากเป็นราศีธาตุดินนั่นแหละนะเป็นนักสะสมตัวยงเลยโดยเฉพาะสะสมเรื่องเงินทองว่ามีดาว ประจำราศีคือดาวพระศุกร์นะในเดือน เมษายนนี้ชาวราศีพฤษภมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาดูกันเลยเนาะ ชาวราศีพฤษภ ช่วงเดือนนี้นะชาวราศีพฤษภนะเป็นช่วงที่ มีโชคมีลาภจังหวะโอกาสนะ แต่โชคลาภนั้นที่โดดเด่นเนี่ยมันจะตั้งแต่วันที่1ถึง14ช่วงนั้นจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะทำอะไรก็รู้สึกมีจังหวะโอกาสนู่นนี่นั่นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การติดต่อหรือว่าเพื่อนฝูงที่ไม่ได้ติดต่อกันนานก็ติดต่อเข้ามาอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็มีเวลาได้พูดคุยกันมากขึ้นก่อนหน้ากว่าก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้เหมือนชีวิตมุ่งแต่งานอะไรเงี้ยนะ คู่ครองคนรักของชาวราศีพฤษภก็คือดาวพระอังคารเนาะก็มาทับลักตั้งแต่ ช่วงเดือนมีนามาละนะเดือนนี้ก็ยังอยู่กับตัวเองนะเป็นประแต่ว่าอยู่กับตัวเองได้ มาอยู่คู่ ดาวพระราหูได้คู่ธาตุลมตรงบ้านตัวเองนะช่วง1ถึง14นะ1ถึง14นี่ ชาวราศีพฤษภให้ระมัดระวังเนาะระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงบางทีมันจะขึ้นง่ายนิดนึงนะขึ้นง่ายลงง่ายปรุดปราดนิดนึงเพราะเป็น คู่ธาตุลมมาอยู่บ้านตัวเองมันกระตุ้นเรื่องอารมณ์โดยเฉพาะนะแต่ว่า ข้อดีก็คือ ช่วงนั้นก็ มีการติดต่อพูดคุยกับคู่ครองคนรัก มากขึ้นมีเวลาให้คนรัก มากกว่าที่ผ่านมาเนาะช่วงนี้ดูคนราศีพฤษภมีเวลาได้ไปมาหาสู่กับคนรอบข้างมากขึ้นนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะมุ่งแต่การทำงานเป็นพิเศษเกินไปนะ แต่ว่า ชาวราศีพฤษภจ๋าก็ต้องระมัดระวังเนาะ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเพราะดาวพระราหู ก็มาทับลัคนา ยังไงก็ สุขภาพจะอ่อนแอ กว่าที่ผ่านๆมานะ พระราหูอยู่นี่ปีครึ่งนะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็ การงานอะไรหลากหลายที่ ผ่านๆมามันก็หนักหนาสาหัสอยู่แต่ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่ปรับตัวได้ก็ได้ของชาวราศีพฤษภนะก็อาจจะ แบ่งเวลาได้เก่งขึ้นเนาะบริหารจัดการเวลาได้มากได้ดีขึ้น แล้วก็ในเรือนการงานก็ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เล็งเห็นความสำคัญของเจ้าชะตานะมีดาวพระฤหัสบดีมาอยู่ในเรือนการงานเนาะมากระตุ้นมามอบ ความไว้เนื้อเชื่อใจมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ชาวราศีพฤษภนะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง เจริญก้าวหน้าช่วง สร้างผลงานของชาวราศีพฤษภเนาะแล้วก็ ชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะคนที่มีความกตัญญูกตเวทีนะแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจ แล้วก็ทำกรรมดีมาตลอด ผลบุญแห่งกรรมที่เคยทำนะในช่วงนี้จะออกดอกออกผลมากเป็นพิเศษเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีนั้น มาอยู่ตรงภพกรรมะพอดีนะ มันส่งผลให้ มันหมายถึงเหมือน การกระทำเก่าๆสิ่งที่เราได้สร้างบุญเก่าๆกรรมเก่าๆเนี่ย มาออกดอกออกผลในช่วงนี้นะช่วงก่อนหน้านี้เราก็ทำเหมือนสะสมเหมือนกันแหละแต่มันเหมือนทำไปมันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะอยู่สุภะก่อนหน้านี้แต่อยู่คู่กับดาวพระเสาร์ พฤหัสอยู่เสาร์อยู่คู่กันมานานมากเนาะเป็นช่วงที่ผ่านมาชาวราศีพฤษภก็หนักหนาสาหัสพอสมควรนะก็เพิ่งจะผ่อนคลายมาบ้างตอนปลายปีมานี้นะแต่ก็ยังไม่ได้คลายหมดสักทีเดียวก็ยังมีความหนักอึ้งอยู่อะไรเงี้ยแต่ในช่วงเนี้ย ตั้งแต่ดาวพฤหัสบดีย้ายมาอยู่ในเรือนกัมมะเนี่ยตั้งแต่29 มีนาเป็นต้นมาเนาะก็เป็นช่วงจังหวะที่ ชาวราศีพฤษภมีงานที่มันเบาลงนะได้งาน ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้เห็นความสำคัญบางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะการเงินการทองก็เริ่มขยับขยายดีขึ้น จะค่อยๆดีขึ้นนะชาวราศีพฤษภนะบางคน เห็นเราทำนายก็อาจจะคิดว่าพลิกเปลี่ยนแล้วดีเลยเงี้ยมันไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะแต่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็หลังวันที่14เนี่ยดาวพระอังคารดาวจากแห่งภพปัตตนิคู่ครองคนรักเนี่ยคู่หุ้นส่วนสัญญาเนี่ย มาอยู่ในเรือนการเงินอันเนี้ยส่งเสริมเรื่องคู่ครองคนรัก ส่งเสริมเรื่องการเงินการทองหรือนะชาวราศีพฤษภได้จังหวะโอกาสเรื่องเงินเงินทองทอง นะจากคู่หุ้นส่วนสัญญาก็ได้นะหรือ ที่ทำงานมีการปรับ ตัวเลขอะไรเงี้ยนะ ชาวราศีพฤษภก็อาจจะได้ นะ ได้เหมือน มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติคนเป็นฟรีแลนซ์ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงจังหวะโอกาสที่จะมีคอมมิชชั่นที่มากกว่าปกตินิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ ชาวราศีพฤษภก็จะโดดเด่นในเรื่องพวกนี้นะแล้วก็ ถ้าคู่ครองคนรักตะกี้เราพูดถึงว่าถ้าคนมีคู่ใช่ไหมก็อาจจะคู่ครองก็จะมีเวลา ชาวราศีพฤษภจะมีเวลาให้คู่ครองมากขึ้นกว่าปกติใช่ไหมแต่สำหรับคนโสดล่ะช่วงนี้ใช่ไหม ช่วงนี้ก็มีจังหวะโอกาสที่จะได้ พบ เจอคนที่ถูกใจ แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ ก็ให้ชาวราศีพฤษภค่อยๆเรียนรู้กันแล้วกันนะแต่ชาวราศีพฤษภเป็นราศีธาตุดินนะจะเป็น ราศีที่ไม่ค่อยปุ๊บปั๊บฉับพลันเท่าไหร่เวลาเขา เรียนรู้อะไรเงี้ยก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่แล้วเนาะชาวราศีพฤษภนะแต่1 ถึง 14อย่างที่บอกเนาะได้กุธาตุลม มาทับลัคนาตัวเองนะจรมาทับลัคนาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกัน บางทีช่วงนั้นก็อาจจะมีการตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วปุ๊บปั๊บฉับพลันได้เหมือนกันนะ ชาวราศีพฤษภ ก็ระมัดระวังเรื่องการติดต่อสื่อสารในช่วงปลายเดือนนิดนึงแล้วกันเนาะมีความผิดพลาดเรื่องเอกสารหุ้นส่วนสัญญานิดนึงนะอันนี้ตรวจสอบให้ดีกันแล้วกันเนาะแต่เรื่องอื่นๆก็ ชาวราศีพฤษภในเดือนนี้เหรอ ที่เราห่วงๆก็คือสุขภาพเนาะอันนี้เราย้อนกลับมาสรุปให้กันอีกทีนะแต่เรื่องอื่นๆ จะค่อนข้างดีนะโดยเฉพาะ 1 ถึง 14เนี่ยก็คือโชคลาภจังหวะโอกาสจะมีเข้ามาผู้หลักผู้ใหญ่หยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะแต่มันหลังวันที่14เนี่ยนั่นนะสินะเราไม่ได้บอกเราข้ามตรงนั้นไปใช่ไหมหลังที่14จนถึงสิ้นเดือนใช่ไหม ก็เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะเป็นช่วงเก็บเกี่ยวความรู้ให้ตัวเองเพิ่มเติม นะหรือว่าเป็นช่วงที่วางแผนอยู่เบื้องหลัง เป็นแรงสนับสนุนอยู่เบื้องหลังให้คนอื่นอย่างนี้ก็ได้นะแต่เรื่องการเงินการทองช่วง กลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนก็เป็นช่วงจังหวะโอกาสที่ดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะเรื่อง รายได้ที่เพิ่มมากขึ้นของชาวราศีพฤษภหรือว่าเป็นจังหวะโอกาสที่จะมีรายได้เพิ่ม ให้กับตัวเองมากขึ้นอย่างนี้นะคะก็ชาวราศีพฤษภในเดือนเมษายนนี้ ดูแล้วก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะเนาะ ก็เดี๋ยว เรามาเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะเดือนเมษายนนี้คลิปนี้ก็ขอ จบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนก็ ก่อน จบหรือว่าจะจากกันในคลิปนี้ก็ขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงเนาะว่า ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะไอ้ที่เราทายๆไปเอ๊ะทำไมมัน ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ก็แนะนำเนาะแนะนำมาเช็คดวงส่วนตัวได้ค่าดูดวงส่วนตัวไม่แพงนะมีคนถามมาเหมือนกันคือช่วงนี้เราก็ดูในมันเป็นโปรของโควิดเนาะก็ ดวงละ299 บาทนะรวมผูกดวงให้เรียบร้อยนะ นะแล้วก็เบื้องต้นเราตั้งไว้ที่เวลาในการดูนะ45 นาทีแต่บางทีถ้าไม่มีคิวต่อเราก็ คุยได้ยาวกว่านั้นนะ ก็ฝาก ชาวราศีพฤษภไว้ตรงนี้ด้วยกันแล้วกันเนาะคำทำนายสำหรับเดือนเมษายนขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ